รู้หรือไม่ครับว่าฉากที่เห็นระเบิดอยู่นี้เป็นการระเบิดจริงๆในหนังเรื่อง Die Hard ภาคแรกครับ แต่ที่เขาระเบิดนั้นเป็นเพียงฉากจำลองขึ้นมาครับ ซึ่งเทคนิคนี้เขาเรียกว่า practical effect prop and model ครับ คือการจำลองฉากจากนั้นขึ้นมาเป็นโมเดลนั่นเองครับ เพื่อสร้างความสมจริงและความอลังการในงบที่ประหยัดครับ ซึ่ง The Dark Knight ของคริสโตเฟอร์ โนแลนเองก็ใช้เทคนิคนี้ในฉากขับแบทโมบิลไล่ล่ากันในอุโมงค์ใต้ดินครับ หรือจะฉากระเบิดหอคอยสุดอลังการในฉากนี้ของเรื่อง Inception ก็ใช้เทคนิคนี้ในการสร้างสรรค์ความอลังการระเบิดภูเขาเผากระท่อม
Yippee-ki-yay, motherfucker.
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบเจาะลึกแบบนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องคอหนัง มีรอเรือการันต์หลังคำว่าขอ